คนถีบกระดานเลนของช่างกล้องอยู่ไหนคะ
เหมือนดังพาไร้ทินก่อน
V11
แต่เราไม่น้อมรับน้ำใจ
แม่มค่ะไม้ค่ะ ไม้มา
ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญาณ
เอาต้นกล้าด้วยค่ะลูกค่ะต้นกล้าที่น้องนี่ลูก
ไร้ทินก่อนแดดร้อน
เอาต้นกล้าแดดเหรอ
เมาแดดเมาแดด เดี๋ยวเราจะไม่คึกคัก ทินกรจะลาลงไป น้ำพอ น้ำ
V11 ค่ะ V11 ค่ะ
โอ้ยควัน เหนื่อยไหมคะ?